สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ มื้อนี้ฝรั่งเพิ่นสั่งหยังมาพี่น้องค่ะ มาเบิ่งกันเด้อนี่ <laughs> สั่งมา อีกแล้ว
Small house update.
อัปเดตเหรอ
Yeah, we two small oi, oi.
โอ้ยพี่ น้อง
Small house update พี่น้อง
เราสั่งอีหยังมาเราสั่งเองได้อพี่น้อง ตอนนี้เราสั่งเองเพิ่น
No. Let's wash this.
อ่า นี่ค่ะ พี่น้องคะมันเป็นที่ใส่มีดใส่ซ้อนเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะมีที่ใส่มีดนะคะ อันนี้เป็นมีด อันนี้เป็นช้อนนะคะ มีดกับช้อนแล้วก็มีส้อมค่ะ ทุกคน นี่นะคะ น่ารักดีค่ะ ทุกคน น่ารักปุ๊กปิ๊กดีนะคะ เสร็จแล้วพอก็สิเอาอันมาล้างให้เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศวันนี้ที่บุรีรัมย์วู้พี่น้องคะ แดดแรงมากๆเลยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านพ่อยหลังบ้านหน้าบ้าน มื้อนี้เมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อค่ะ มื้อนี้ก็แดดอย่างแห้งเลยเจ็กค่ะทำกับสามีเมื่อวานสองคนโอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยงานบ้านนี่เป็นอีหยังที่ละเอียดอ่อนเมื่อยไหมคะพี่น้องคะเดี๋ยวก็มาดูผ้าปูว่ามันโอเคไหมมันสะอาดไหมนั่นนู่นนี่นะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันถ้าอยู่บ้านก็ทำแต่ความสะอาดเมืองแต่บ้านเฮ็ดแต่ความสะอาดเนาะค่ะเนาะเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเอามาเลี้ยงไว้จังซี่จ้ะ <laughs> เฮ็ดเอง
This is good drying rack also.
อืม
Just take care of.
ล้างเสร็จบัดนี้เฮาก็เฮ็ดจังซี่เลย เพิ่นสั่งอีหยังมานี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวพ่อยพาไปเปิดเมืองค่ะอืมมันก็สะเด็ดน้ำเร็วค่ะ อันนี้ที่ว่าอันเราสั่งมาน่ะค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้มาส่งแล้วเราสั่งหยังมาอีก มันจะโอเคไหม เนื้อผ้ามันโอเคไหมมาสั่งมาดีดีเด้พี่น้อง ไปซื้อบ่อยมากอยู่ดูโฮมโฮมโปรแต่มาเราก็สั่งมาอีกอะน่าจะ เออเนื้อผ้าก็โอเคอยู่จ้ะเนื้อผ้า อันนี้เราสั่งมาอั่นให้ลูกค้าค่ะ สั่งมาไว้เป็นแบบว่าเป็นสต็อกแม็กจ้ะนี่ค่ะ เนื้อผ้าก็โอเคอยู่นะ นี่ค่ะ สั่งมา
About ห้าร้อย
ประมาณห้าร้อยอันอยู่ดูโฮมประมาณเจ็ด
Right.
อยู่เจ็ดร้อยใช่ไหม
Do home เจ็ดร้อย about the hotel uh, quality level, they say. But uh, Lazada, uh, this was uh, ห้าร้อย
ห้าร้อยต่างกันต่างกันสองร้อย
So yeah, we can buy maybe stock more.
โอเคค่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนค่ะ
Yeah.
ทุกคนว่ามันใช้ดีไหม
Yeah.
ถ้าใช้ดีเดี๋ยวเราก็จะซื้อเพิ่ม ถ้าใช้ดีเราก็จะซื้อเพิ่มแต่ว่าถ้าไม่ดีหรือยังไงเดี๋ยวคอยดูสถานการณ์ก่อนนะคะอันนี้คือชีวิตของพ่อยแต่ละมื้อแต่ละ day เนาะค่ะ แต่ว่าทุกมื้อนี่สามีถ้าเพิ่นต้องการอีหยังของใช้ในบ้านนะคะ เพิ่นก็สิสั่งเองค่ะบ่ได้ให้หนูสั่งเนาะให้หนูสั่งอยู่อันบางเทื่อถ้ามันเป็นของชิ้นใหญ่เพิ่นสิเอิ้นหนูมาเบิ่งว่าเอออันนี้มันโอเคบ่นะคะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นก็ เสิร์ชน่าจะสั่งเองนะพี่น้องเพิ่นสั่งเองค่ะเออเพราะว่าเพิ่นก็สั่งเป็นเพิ่นก็สั่งเองเนาะจ้ะเนาะที่เป็นของใช้ในบ้านถ้าเพิ่นอยากสั่งอันนี้ก็สิสั่งมาไว้ให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าเข้าวันที่ หก พฤษภาอีกแล้วค่ะ ก็มาจากเยอรมนีนะคะ เป็นครอบครัวไทยค่ะ ไทยเยอรมนีเนาะเอาเพิ่นสิเอาไปซักแล้วพี่น้องคะ
Let's wash.
อ่าเป็นครอบครัวเพิ่นมาพักค่ะหนึ่งอาทิตย์ก็วันที่หกพฤษภาเนาะค่ะมื้อนี้วันที่อันมื้อนี้วันที่สี่พฤษภาเนาะจ้ะเนาะหนูก็เลยมาอัปเดตให้ป้าป้านานาได้รับชมกันค่ะ แต่ว่าข้างเทิงนี่ก็บ่ทันได้ทำความสะอาดก็จะทำพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้วันที่ห้าพฤษภาก็จะเตรียมทำความสะอาดหมดละนะคะ คุณแม่พลอยก็จะเฮ็ดความสะอาดแล้วเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าเตรียมของเตรียมหยังรับลูกค้าแต่ถามว่าลูกค้ามาเพิ่นก็สิเฮ็ดของเพิ่นเองค่ะ อย่างเช่นอ่าทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นเองซักผ้าซักแพรเราแค่ทำความสะอาดหลังลูกค้าเช็คเอาท์ออกเท่านั้น เราจะไม่มีการมาทำความสะอาดเหมือนในโรงแรมนะคะ เปลี่ยนผ้าปูให้ทุกวันนั่นนู่นนี่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าฉุกเฉินหรืออย่างผู้หญิงเราเนาะเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะบอกลูกค้าว่าสต็อกก็คือพวกผ้าปูอะไรของเราเอาจะเอาไว้ตรงไหนตรงชั้นตรงไหนเดี๋ยวลูกค้าก็จะเปลี่ยนเอง เพราะว่า Airbnb อะค่ะ ลูกค้าจะรู้กฎอยู่แล้วว่า Airbnb เนี่ยการทำงานของแอปนี้หรือคนที่เข้ามาพักเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ มันก็จะไม่ได้เหมือนกับโรงแรมเนาะค่ะเนาะก็จะทำความสะอาดแค่วันที่ลูกค้าเช็คเอาท์ออกไปแล้ว เราถึงจะเข้ามาทำความสะอาดในบ้านนะคะ แต่ว่าห้องนี้ค่ะ ห้อง Master Bedroom เนี่ยค่ะ ก็คือห้องใหญ่สุดเนาะค่ะเนาะพลอยไม่เคยเปิดค่ะ ก็คือไม่ได้เปิดให้ลูกค้าเปิดเฉพาะวันที่เป็นวันที่เทศกาลของจังหวัดบุรีรัมย์เนาะอย่างเช่น บุรีรัมย์มาราธอน MotoGP อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเปิดรองรับให้ลูกค้าที่เข้ามาพักเฉพาะวันพิเศษพิเศษเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าวันธรรมดาธรรมดาแบบนี้ ลูกค้าเขาก็จะอยู่ชั้นบนห้องที่พลอยไม่ได้ใช้ห้องข้างบนนะคะ แต่ว่าวันธรรมดาบ่ได้เปิดนะคะก็สิล็อกล็อกห้องนี้ไว้ค่ะ ล็อกห้องที่พลอยนั่งนี่นี่ล็อกไว้เนาะจ้ะเนาะเทศกาลนะคะ วันเทศกาลช่วงเทศกาลก็จะเปิดห้องนี้ห้อง Master Bedroom ห้องใหญ่สุดนะคะ ที่ว่าเห็นวิวชั้นข้างล่างเห็นสนามหญ้านะคะ ห้องนี้ก็คือราคาก็จะแพงกว่าห้องด้านบนนะคะ แต่ว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยลูกค้าก็สู้ตายเหมือนกันนะทุกคนพลอยรู้สึกว่าลูกค้าที่มาพักบ้านพลอยช่วงเทศกาลนะคะ อย่างเช่นบุรีรัมย์มาราธอน MotoGP อย่างเงี้ยค่ะ มาจากออสเตรเลียบ้างเยอรมันบ้างคนละที่กัน ราคาแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นห้องนี้มันเป็นห้องใหญ่เนาะค่ะเนาะมันก็จะราคาสูงแน่ แต่ว่าลูกค้าก็สูงคือกันค่ะ เพราะว่าช่วงเทศกาลจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมันไม่มีที่พักค่ะ ทุกด้วย location location ก็สำคัญเหมือนกันสำหรับใครที่จะมาพักนะคะ โชคดีแน่มันอยู่ไกลหม่องสะดวกนะคะบิ๊กซีกับประมาณขับรถออกไปกับประมาณสี่นาทีบิ๊กซีบุรีรัมย์แมคโครโรบินสันมันก็ไกลเบิร์ดแล้วก็จุดแลนด์มาร์กเลยที่ เขามาในเทศกาลต่างๆ ก็คือสนามช้างอารีนาของคุณเนวินชิดชอบนะคะก็อยู่ส่วนนั้นเลยเนาะค่ะคือเหตุผลหนึ่งที่ว่า อ่าเป็นอย่างพลอยถึงเฮ็ด Airbnb นะคะให้ลูกค้าเขามาพักพลอยรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นประสบการณ์ของพลอยนะคะ ในอนาคตพลอยอาจจะได้ขยับขยาย มีเงินจากก่อนอาจจะได้เฮ็ดเป็นแบบว่าบ้านอีกหลังนึงคล้ายๆเป็นพูลวิลล่าจังซี่นะคะคนเฮาชีวิตมันบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะเนาะเอออาจจะได้เฮ็ดณขณะนี้ก็ต้องเก็บ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปลูกค้าเขา complain มายังไง ลูกค้ามีปฏิกิริยาจังใดเวลาเฮาเฮ็ดพวกนี้นะคะเฮาสิได้ฮู้จุดจุดบกพร่อง จุดแก้ไขจุดอ่าตรงนี้มันดีละอหย่างสินะเฮาสิได้ฮู้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็มันก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอย่าง income ด้วยเนาะเป็นรายได้ รายได้สำหรับตัวของพลอยเอง แล้วก็รายได้ตรงนั้นน่ะสามารถแชร์ไปให้พ่อกับแม่ได้ เพราะว่าพ่อกับแม่นี่เราสิเฮ็ดความสะอาด แม่เราสิเฮ็ดข้างในเฮ็ดความสะอาดดูแลบ้านพ่อแล้วก็สิดูแลสนามหญ้า ลูกค้าต้องการอะไรนั่นนู่นนี่ค่ะ ก็สามารถบอกคุณพ่อกับคุณแม่พลอยได้นะคะ เพราะว่าในส่วนนี้ถ้าลูกค้ามาอยู่บ้านพลอยนี่พลอยก็จะไม่ได้อยู่บ้านละพลอยก็จะไปเที่ยวของพลอยละนะคะเออตามเกาะต่างๆ สถานที่ต่างๆอีหยังแบบนั้นไปเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปน้อยมากเลยที่พลอยจะอยู่บ้าน ส่วนใหญ่พลอยก็บ่ได้อยู่บ้านก็สิไปมองนั่นมองนี่จังซี่นะคะอืมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าบ่ได้ไปไสก็สิไปอยู่บ้านยายเพราะว่าบ่อ่าห้องของบ้านยายมีเป็นห้องรับแขกเป็นที่รองรับอ่าสามีกับพ่อยก็เลยซื้อ ซื้ออัน ที่นอนไว้แล้วค่ะ ก็คือสามารถเขานอนได้เลยแล้วก็ห้องก็มีแอร์ทุกห้องก็สามารถเข้าไปนอนได้เลยนะคะ แล้วก็มีของใช้ส่วนตัวอยู่พูนเนาะ มีอยู่พี่น้ำอยู่พูนน้ำ <laughs> หลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะน้องพลอยนอนไหนถ้าลูกค้ามา นอนบ้านคุณยายจ้ะ <laughs> คุณยายบ้านคุณยายก็สะดวกสบายพี่น้องค่ะ อืมมีเตียงมีห้องแอร์ให้ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีของใส่ส่วนตัวอยู่พูนเนาะจ้ะเนาะ โอเค มาอัปเดตกันประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อัปเดตนิดๆหน่อยๆให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะ <laughs> ออกมาห้องโถงพี่ๆอยากสอบถามหยังนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สอบถามได้เลยเนาะจ้ะเนาะถ้า อี พี นี้ทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่พบกันใหม่ อี พี หน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า